ถ้าฟังกันและจำกันได้สักครู่พี่กวีพูดคำชัดเจนเวลาที่จีนกับสหรัฐดีกันประเทศไทยทำงานง่ายค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาขัดแย้งกันมหาอำนาจของโลกการถูกดึงไปซ้ายทีขวาทีไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วล่าสุดนะคะใน CLMV ก็มีการขยับตัวกันเยอะอย่างที่พี่กวีบอกว่าประเทศแต่ละประเทศก็พัฒนาเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจของตัวเองและเมื่อกี้พี่กวีพูดถึงสิ่งแวดล้อมล่าสุดค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 29 เมษายนมีการจัดพิธีเปิดเขตสาธิตคาร์บอนต่ำไซเซธานะคะเป็นเขตสาธิตที่จีนและลาวร่วมกันสร้างขึ้นผ่านการประชุมวิดีโอคอลที่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาวขณะนี้ได้ก้าวเข้าสู่ระยะใหม่ของการก่อสร้างอันเป็นการเปิดบทใหม่ของความร่วมมือระหว่างจีนกับลาวเพื่อแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภายใต้กรอบความร่วมมือใต้ใต้พี่กวีคะมิติข่าวที่เราได้รับการปะทะตัวมาตลอดตอนนี้เราก็จะพบว่าหลายๆประเทศมุ่งมาทางอาเซียนกันมากขึ้นอย่างที่กวีเคยพูดเอาไว้ในหลายๆครั้งว่าอาเซียนเป็นภูมิภาคที่เนื้อหอมทีเดียวพอมาถึงจุดตรงนี้กับความช่วยเหลือที่จะมีมาตรการเป็นขั้นเป็นตอนในเมียนมา มันน่าจะต้องเห็นอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรควรจะต้องเกิดขึ้นบอกพวกเราได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า ภูมิภาคของเราเนี่ยในเอเชียอาคเนย์นะครับหรืออาเซียนนะครับ ก็เนื้อหอมเพราะว่าเราไม่มีสงครามเกิดขึ้น แล้วก็เรามีประชาชนถึง660ล้านคนนะครับซึ่งมากกว่าประชาคมยุโรปนะครับคุณศิริวรรณ ยุโรปเนี่ยมีแค่500กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเนี่ย ศักยภาพ ของตลาดแล้วก็มนุษย์แล้วก็รวมทั้งภูมิรัฐศาสตร์ ของเอเชียอาคเนย์ซึ่งอยู่ใจกลางของอินโดแปซิฟิกเนี่ย สำคัญมากๆแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดนะครับถ้าเป็นไปด้วยดีเนี่ยเราก็จะเป็นกลุ่มเศรษฐกิจอันดับ4ของโลกเลยนะครับ รองจากสหรัฐรองจาก จีนรองจาก กรณีของญี่ปุ่นแล้วก็อันดับ4เนี่ย เป็นอาเซียนนะครับฉะนั้นเนี่ยแน่นอนอาเซียนมีพลัง10ประเทศ มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลกันเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาครอบครัวอาเซียนมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้ปัญหา เมียนมาก็เป็นปัญหาหลักซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับแล้วก็ในช่วง อาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีการประชุมปรึกษากันเป็นครั้งแรกนะครับเกี่ยวกับการวางแผนการช่วยเหลือมนุษยธรรมของพม่าให้มันเป็นระบบแล้วก็ แบบที่ มีผลระยะยาวนะครับซึ่ง เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ มีการยึดอำนาจในเมียนมามาเป็นเวลา1ปีเพราะว่าการที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมในเมียนมาที่มีสถานการณ์สู้รบอย่างในกรณียูเครนเนี่ยที่เราบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ก็คือว่ามันจะต้องมีการตกลงระหว่างคู่กรณีก่อนใช่ไหมครับอย่างเช่นในกรณีรัสเซียคุณศิริวรรณเกริ่นว่าใน มาริโอโปลเนี่ยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาคุยกันบอกว่านี่
ใช่
ต้องหยุดยิงนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งยังไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตอนนี้เนี่ย สู้รบกันนะครับคนที่เป็นประชาชนคนที่มีตั้ง กลุ่ม รักษาพิทักษ์ตัวเองก็ออกมาต่อสู้กับ กลุ่มรัฐบาลทหารฉะนั้นสถานการณ์ในพม่าเนี่ยหรือเมียนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากสับสนแต่อาเซียนเองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการประชุมครั้งนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่ 6 ครับคุณศิริวรรณที่นครพนมเปญเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่จากทุกฝ่ายนะครับทุก เวทีเนี่ยทุกเวทีก็คือว่ามันมีทั้ง เวทีเปิดเวทีปิดแล้วก็เวทีขององค์การสหประชาชาติแล้วก็เวทีของภาคประชาสังคมนะครับประเด็นก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ เพื่อที่จะเอาความคิดเห็นที่ดีที่สุดเนี่ยมาวางแผนนะครับความช่วยเหลือเมียนมาเพราะว่ามันยุ่งยากยังไงครับคุณศิริวัฒน์ประเด็นที่หนึ่งตอนนี้เนี่ยรัฐบาลทหาร นะครับกำลังต่อสู้กับ กองกำลังต่อต้านหลากหลายกลุ่มนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่กลุ่มชาติพันธุ์ที่ติดอาวุธเพียบนะครับนั่นเป็นกลุ่มแรกกลุ่มที่สองเนี่ยหลังจากที่มีการยึดอำนาจนะครับรัฐบาลพลัดถิ่นก็มีการจัดตั้งที่เขาเรียกว่ากลุ่มพิทักษ์ประชาชนกองกำลังพิทักษ์ประชาชน People Defense Force ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูแล้งก็สู้รบตบมือกันอยู่ทำให้ประชาชนถึงเกือบ 500,000 คนนะครับต้องกระจัดกระจายไปทั่วประเทศนะครับประเด็นที่3เนี่ยก็ยังมีกลุ่มนะครับ ทหารต่างๆนะครับที่เขาเรียกว่ามิลิเชียหรือหน่วยทหารป้องกันตัวเองนะครับเต็มไปหมดเป็นพันๆกลุ่มนะครับ จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เกิดสถานการณ์ที่มีเสถียรภาพแล้วก็มีการยุติสู้รบช่วงระยะหนึ่งเพื่อที่จะให้มีการเคลื่อนนะครับของมนุษยธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยารักษาโรคแล้วก็เรื่องหนึ่งนะครับคุณศิริวัลสำคัญมากๆก็คือวัคซีนนะครับเมียนมาเนี่ยต้องการวัคซีนมากๆตอนนี้ 42% ของประชาชนเวียดนามของประชาชนเมียนมาเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนซึ่งถือว่าน้อยอยู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศ เพื่อนบ้านอื่นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางเมียนมาก็ถูก บอยคอตนะครับคว่ำบาตรแล้วก็ไม่ได้อยู่ในโครงการของ UNESCO COVAX ที่จะช่วย จัดหาวัคซีนราคาถูก ให้นะครับซึ่ง ประเด็นนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ทางอาเซียนจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับตัวแทนจากรัฐบาลทหารพม่านะครับอันนั้นเป็นประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่า เมื่อยังสู้รบกันอยู่เนี่ย แล้วก็ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้จะทำยังไงให้มันมีช่องทางหรือระเบียงที่มนุษยธรรม ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมจะเข้าไปได้ หรือที่เขาเรียกว่า humanitarian corridor นะครับ ในกรณียูเครนก็จะมีระเบียงอันนี้ที่จะให้ ประชาชนตาดำๆเนี่ย หนีออกมาจากโรงงานที่ ถูก
Stop
ล้อมโดยใช่ฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เราเรียนรู้ได้ฉะนั้นจะทำอย่างไรต่อไปว่าจะเกิดมีช่องทางระเบียงนี้เพื่อที่จะลำเลียงส่ง ของเหล่านี้เข้าไปช่วยทุกกลุ่มนะครับไม่ใช่ กลุ่ม ของรัฐบาล ทหารพม่าหรือกลุ่มชาติพันธุ์หรือประชาชนทุกกลุ่มนะครับอันนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจะทำอย่างไรนะครับนั่นเป็นประเด็นที่2ประเด็นที่3เนี่ยก็คือว่า ใครจะเป็นคนจัดการหน่วยงานอะไรอาเซียนเองเนี่ยมีหน่วยงานที่เขาเรียกว่า AHA Center นะครับซึ่งเป็นศูนย์ที่ให้ความช่วยเหลือและจัดการในเรื่องภัยวิบัติต่างๆซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่มีวิกฤตสึนามิแล้วก็หายเยะ คือกรณีอุทกภัยนะครับพายุฝนที่เกิดขึ้น ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ สถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันจะต้องมีหน่วยงานที่มารับผิดชอบแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยอาเซียน หน่วยงานเดียวรับไม่ไหวครับ คุณศิริวรรณ AHA Center มีคนน้อยเงินไม่พอนะครับฉะนั้น จำเป็นที่จะต้องหาหุ้นส่วนเข้ามาช่วยหุ้นส่วนนี้ก็คงจะได้มาจากคู่เจรจาประเทศต่างๆซึ่งมีความพร้อมกว่านะครับอันนั้นเป็น ประเด็นที่3นะครับประเด็นสุดท้ายก็คือว่า เราจำเป็นที่จะต้อง เอาองค์การสหประชาชาติเข้ามานะครับองค์การสหประชาชาติตอนนี้ เอามีตัวแทนแล้วใช่ไหมครับของเลขาธิการองค์การสหประชาชาติชื่อ คุณ โนรีนเฮเซอร์ นะครับซึ่งเคยมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือเมียนมา ในช่วง วิกฤต นาคริสนะครับในช่วงไซโคลนนาคริสนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเองนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีการแต่งตั้งนะครับ ผู้แทนพิเศษเรื่องเกี่ยวกับพม่านะครับคุณพรพิมลนะครับ ซึ่ง เป็นที่รู้จักกันดีเพราะว่าเป็นที่ปรึกษาท่านรองนายกรัฐมนตรี ต่างประเทศดอนด้วยนะครับ คุณพรพิมลเนี่ยก็มีประสบการณ์ทางด้านต่างประเทศนะครับฉะนั้นอาจจะเป็นตัวที่ประสานงาน ฝ่ายไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลแล้วก็ทางด้านเอกชนนะครับเพื่อที่จะให้ นโยบายของไทยในด้านเกี่ยวกับความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ย เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับหน่วยงานต่างๆที่จะดึงเข้ามาช่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การสหประชาชาตินะครับ ผมเนี่ยมีเรื่องส่วนตัวเล่าให้ฟังว่าการเกี่ยวโยงขององค์การสหประชาชาติเนี่ยในการช่วยเหลือมนุษยธรรม ในพม่าเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆมันมีปัญหาเพราะว่าในช่วงที่องค์การสห ประชาชาติเข้าไปช่วยเหลือเมียนมาในยุคที่มี วิกฤตนากิสเนี่ยทางด้านรัฐบาลพม่าได้เรียนรู้เยอะเลยและเห็นว่าเจ้าหน้าที่องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยมักจะเข้าข้าง นะครับฝ่ายประชาชนแล้วก็ จะหาเรื่องเจ้าหน้าที่อยู่เสมอฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จึงเป็นไม่น่าแปลกใจเลยคุณศิริวัฒน์เวลา มีองค์การสหประชาชาติเข้ามาเนี่ยรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยก็จะตั้งแง่ไว้เยอะแยะมากและตอนนี้เนี่ยยังงอนอยู่นะครับไม่ยอมพบกับผู้แทนพิเศษนะครับ เป็นทางการเลยนะครับแล้วก็ไม่ยอมให้เข้ามาเยือนประเทศนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วถึงแม้จะมีการเปลี่ยนตัวจากคนสวิสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอดีตทูตไทยประจำ สวิสประจำประเทศไทยนะครับ มาเป็นชาวสิงคโปร์เองก็ตามนะครับ ทางรัฐบาล ทหารพม่าเมียนมาเนี่ยยังเล่นแง่เลยยังไม่ยอมเชิญฉะนั้นเห็นแล้วนะ ไหมว่า บทบาทขององค์การสหประชาชาติเนี่ย มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามีพันธกิจที่มาจาก ประชาคมโลกฉะนั้นองค์การสหประชาชาติเนี่ยกับอาเซียนจะต้องร่วมมือกันนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ ประเทศไทยต้องการมากๆนะครับเพราะว่าถ้าร่วมมือกันได้เนี่ยประเทศไทยสบายใจเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือมนุษยธรรมเพราะว่าเรามีชายแดนที่ยาวที่สุด กับเมียนมาแล้วก็ส่งผ่าน ของต่างๆเนี่ยได้สะดวกนะครับแล้วก็เมียนมาเองเนี่ยเขาก็พยายาม จะห้ามไม่ให้ต่างประเทศเนี่ยส่ง สิ่งของเนี่ยทางด้านมนุษยธรรมผ่านชายแดน นะครับบนพื้น ทางชายแดน นอกจาก ทางโดยตรงทางอากาศแล้วก็ทางทะเล เพราะว่าทางรัฐบาลเมียนมากลัวว่า ถ้าให้การส่งผ่านเนี่ยทางบกนะครับก็จะมีการแอบส่งอาวุธกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องลึกๆที่เล่าให้ฟังว่าการช่วยเหลือพม่าเนี่ยเมียนมานะครับดูผิวเผินแล้วเนี่ย จะเห็นว่าง่ายตามจริงแล้วมันลำบากมากเพราะว่าเมียนมาเนี่ย สภาพการเมืองซึ่งเหมือนกับขนมชั้นนะครับมีตั้ง 5-6 ชั้นซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจที่จะต้อง ผ่านพ้นกว่าที่จะช่วยเหลือกันได้จริงๆจังๆตอนนี้ องค์การสหประชาชาติ
โทษนะคะพี่กวีการประชุมของกลุ่มที่พี่กวีบอกทั้งหมดในมิติที่จะ สรุปการไม่ว่าจะเป็นการเสริมเรื่องกำลังคนกำลังทรัพย์ของศูนย์กลางในการบริหารจัดการในอาเซียนเรื่องเมียนมาและประเทศไทยเองก็อาจจะมีโอกาสเป็นศูนย์กลางที่ทำเรื่องตรงนี้เนี่ยประชุมกันวันที่เท่าไหร่นะคะเมื่อสักครู่ที่พี่กวีบอก
วันที่ 6 พฤษภาคมที่กรุงพนมเปญในฐานะที่กัมพูชาเนี่ยเป็นประธานอาเซียนแล้วก็ มี ทูตพิเศษนะครับซึ่งได้เคยไปเยือนเมียนมาแล้วก็ได้ตกลงกับทางฝ่ายเมียนมาว่าจะจัดประชุมนี้เพิ่ม ขึ้นเพื่อหาข้อสรุปแล้วก็แนวทางที่จะ เข้าไปช่วยเหลือพม่าเพื่อที่จะได้เข้าถึงทุกฝ่าย ทุกกลุ่มนะครับ โดยไม่มีการเลือกสรรนะครับแล้วก็จะทำอย่างไรเพื่อให้ความช่วยเหลือนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพเพียงพอแล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้นในวันที่ 6 เนี่ยนะครับต้องรอติดตามดูแล้วก็รายการนี้ก็จะ มาวิเคราะห์ให้ฟังว่าผลออกมาเป็นอย่างไรครับคุณศิริวัฒน์
ฟังดูแล้วนี่สัปดาห์นี้ก็มีเรื่องไฮไลท์เยอะนะคะสำหรับใกล้บ้านเราก็คือเรื่องของอาเซียนมีการคุยกันที่เมียนมาไม่ใช่โทษทีมีการหยิบเรื่องเมียนมามาคุยกันที่พนมเปญกัมพูชาเพราะปีนี้เขมรหรือกัมพูชาเป็นประธานอาเซียนที่จะจัดประชุมแต่ในอีกมิติหนึ่งเรื่องของราคาพลังงานทั้งโลกที่ถูกเขย่ากันอย่างแรงกลุ่ม OPEC OPEC Plus ก็จะมีการประชุมกันวันที่ 5 พฤษภาคมสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องเหมือนกันนะคะที่ผู้ฟังฟ้าใสbyศิริวรรณต้องจับจ้องและติดตามพี่กวีไล่เลียงมิติต่างๆมากมายในโลกตอนนี้ที่ถูกความท้าทายทั้งการมีผู้นำคนใหม่ของฝรั่งเศสแต่เป็นคนเดิมการเลือกตั้งที่ฟิลิปปินส์ว่าถ้าใครมาจะเกิดอะไรจะสะท้อนมิติอะไร แต่สุดท้ายทั้งหมดเราก็ต้องกลับมาดูบ้านเรารั้วบ้านเราของคนไทยและท่าทีของคนไทยมีคำหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะมากอยากให้พี่กวีพูดถึงด้วยคำว่า soft power จำได้ว่าเมื่อตอนพูดข่าวมาแรกๆพี่กวีบอกว่า soft power ที่ดีต้องช่วยได้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมบันเทิงตรงนี้พี่กวีอยากบอกอะไรผู้ฟังฟ้าใสคะ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากคำว่า soft power เนี่ยเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษมันเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาคิดขึ้นมานะครับประเทศอภิมหาอำนาจเนี่ยเขามีที่เขาเรียกว่า hard power กับ soft power นะครับแต่ประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่าเรามี smart power นะครับซึ่งอยู่กลางๆนะครับไม่แข็งไม่อ่อนนุ่มละไมนะครับคือ แบบ ไทยๆนี่แหละครับฉะนั้น สิ่งหนึ่งซึ่ง คนไทยรัฐบาลไทยต้องเข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันไม่ใช่เป็น ผลิตภัณฑ์หรือเป็น กีฬา หรือเป็นเพลงหรือเป็นชฎาหรือเป็นชุดใดชุดหนึ่งหรือว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนหรือว่าอะไรนะครับการที่ วัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยจะมีพลังดึงดูดนะครับให้ประเทศต่างๆเนี่ยคล้อยตามสนับสนุนสิ่งที่เราทำอยู่คล้อยตามนโยบายของเราอยากเป็นเพื่อนของเราเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสร้างสมบารมีทั้งสภาพเศรษฐกิจสังคมนะครับแล้วก็รวมทั้ง การที่เราเนี่ยเคารพสิทธิประชาชนของเราเองสิทธิ มนุษยธรรม ของเราเองนะครับตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็อยู่ในฐานะที่ดีแต่สู้ หลังจากต้มยำกุ้งไม่ได้ครับคุณศิริวรรณผมจำได้เป็นนักข่าวนะครับหลังจากต้มยำกุ้งเนี่ยรัฐบาลในสมัยนั้นนะครับผมจำได้เป็นรัฐบาลของท่านชวนนะครับมีนโยบายออกมาชัดเจนมากว่าเราจะสนับสนุนประชาธิปไตยนะครับในภูมิภาคแล้วก็เคารพสิทธิมนุษยชน นะครับเป็นเสาหลักที่สำคัญของการดำเนินนโยบายต่างประเทศนะครับสิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่แต่ยังไม่มีการเน้นเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมานะครับ 6-7 ปีเนี่ยเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราเนี่ยยังเป็นประเทศที่เป็นสังคมเปิดนะครับแล้วก็ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงออกนะครับไอ้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ เราจะแสดง พลังอำนาจนะครับ ที่ไม่ได้ ใช้อาวุธขีปนาวุธยิงตอบโต้กันนะครับคือคนไทยเนี่ย มีคุณสมบัติที่ดีก็คือใจดีใจกว้างใจบุญนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็น สิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ อำนาจพลัง ซอฟต์พาวเวอร์หรือ ระมุมเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีมาเพื่อเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับอย่างที่ รัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยชอบออกมาอวดอ้าง มันเป็นแนวความคิดที่ผิดนะครับฉะนั้นผมอยากจะแสดงความคิดเห็นที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมียุทธศาสตร์นะครับระยะยาว ที่รวมในการเสริมสร้างการใช้ นะครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดในการเพิ่มบารมีอำนาจการต่อรองทั้งพลังเศรษฐกิจสังคมและการทูตของเราในทุกมิตินะครับไอ้นี้ต่างหากแต่เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีการวางแผนกันอย่างรอบคอบนะครับและเรื่องการวางแผนเนี่ยในประเทศไทยนะครับเป็นเรื่องลำบากเรามียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ฉะนั้นผมคิดว่าต่อไปนะครับ แผนฟื้นฟูประเทศหรือแผนของสภาพัฒน์เนี่ยนะครับอันดับที่ 13 นะครับครั้งที่ 13 เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง มีการนำการใช้ ซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปอยู่ในแผนด้วยนะครับเราจะต้องมีการ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับไม่ใช่คนหนึ่งออกมาพูดพอเห็นมวยไทยดังก็บอกว่ามวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์พอเห็นต้มยำดังก็ออกมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์พอเห็นไข่เจียวฟูก็บอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์นะครับอันนั้นมันเป็น
ค่ะ
สินค้า PR ของบางบริษัทเท่านั้นเองนะครับ อย่างของมิชลินซึ่งเขาเป็นบริษัทจัดอันดับอาหารเขาก็ต้องการ โปรโมตตัวเขานะครับฉะนั้น
ค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องมีระบบนะครับยุทธศาสตร์ระยะยาวในเรื่อง การสร้างการใช้ซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็
ค่ะ
ทำอย่างไรให้มันยั่งยืนครับขอบคุณครับ
พี่กวีสะท้อนให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นชัดขึ้นว่าคำว่า soft power กับ hard power เกิดจากฝั่งตะวันตก วันนี้เราเห็นภาพชัดว่าสงครามตัวแทนในยูเครนรัสเซียส่งผลอะไรบ้างบนโลกใบนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆ แต่พี่กวีใช้คำว่าเราสามารถเป็น smart power คือไม่ต้องแข็งไปไม่ต้องอ่อนไป1 นาทีที่เหลือพี่กวีอยากบอกอะไรดีในวันที่เราเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า เมียนมาก็เปราะบาง แล้วการแทรกแซงหรือการเข้ามาเชื่อมของมหาอำนาจที่จะทำให้เกิดภาพแบบยูเครนรัสเซียมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ล่อแหลมมากแล้วผมคิดว่า เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความคิดที่เป็นน้ำหนึ่งเดียวกันนะครับผมอยากยกตัวอย่างอินเดียนะครับอินเดียเป็นประเทศที่ ไม่กลัวใครเลยนะครับถูกกดดันจากสหรัฐให้เข้าข้างสหรัฐนะครับแล้วก็ออกมาต้านรัสเซียอินเดียบอกออกมาเลยว่าฉันไม่ทำฉันเป็นประเทศอิสระ นะครับอย่ามากดดันฉันเลยฉันมีนโยบายที่เป็นเอกเทศถึงแม้ว่าในส่วนรวมแล้วเราอาจจะมีนโยบายที่คล้ายคลึงกันและที่น่าสนใจนะครับสื่ออินเดียเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมกันถล่มสหรัฐครับ ซึ่งเรายกตัวอย่างนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับของไทยนะครับของเราเนี่ย ก็ยังแบ่งขั้วกันนะครับเวลาเราพูดถึงสงคราม
สื่อแบ่งขั้วเหรอคะ
ยูเครนนะครับน่าสนใจมากเหมือนกับว่าเราไปทำสงครามกันเองเพราะว่าสงคราม ที่สาดโคลนกันเนี่ยนะครับที่เป็นอยู่ในไทยเนี่ยมันวุ่นวายดีนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ว่า
ค่ะ
อินเดียเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ขอบคุณค่ะทิ้งสั้นๆนั่นก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราต้องตระหนักกันเหมือนกันทั้งหมดคือมุมมองที่น่าสนใจจากประสบการณ์ของพี่กวีจงกิจถาวรผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำรายการฟ้าสาย by ศิริวรรณทุกวันจันทร์ดูแลสุขภาพแล้วกลับมาให้มุมมองที่น่าสนใจแบบนี้กับพวกเราใหม่ในวันจันทร์ถัดไปนะคะพี่กวีขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พักสักครู่ฟังสิ่งที่น่าสนใจเคารพธงชาติไทยฟังเพลงชาติไทยภูมิใจในความเป็นเอกราชของชาติไทยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ